สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เคียงข้างปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในถิ่นทุรกันดารผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำซึ่งก็รวมถึงอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อันเนื่องมาจากพระราชดำริเขื่อนห้วยสมงตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี คือภาพสะท้อนแห่งพระมหากรุณาธิคุณอย่างชัดเจน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจทำนุบำรุงชาติบ้านเมืองและประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยทรงตระหนักดีว่าน้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาประเทศชาติในด้านต่างๆ โดยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2560 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่อำเภอนาดีครอบคลุมพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วตามพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำริเมื่อปี 2521
วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ถือเป็นวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ ที่ปวงชนชาวไทยทุกคน ต่างน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ท่านได้พระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆ อันสร้างประโยชน์ ความมั่นคง ให้กับประเทศชาติ ความอยู่ดีมีสุขให้กับปวงชนชาวไทยตลอดมา ถือเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยทุกคนที่จะต้องช่วยกันรักษาโครงการเหล่านี้ให้อยู่คู่กับประเทศไทย และให้ช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยได้มีความอยู่ดีมีสุข ซึ่งถือเป็นการถวายความจงรักภักดีให้กับในหลวงในรัชกาลปัจจุบัน
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐของสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมใจแห่งความจงรักภักดีความรู้รักสามัคคีทรงเป็นจอมทัพไทยกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่1หน่วยทหารในพื้นที่ได้สนองพระราชดำริสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยในการประสานความร่วมมือสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินไปสู่ทิศทางเดียวกันในการพัฒนาแหล่งน้ำต่อสู้กับความยากจนของประชาชนในห้วงเวลานั้นได้สำเร็จ
คือจริงๆแล้วหลังจากเริ่มมีการก่อสร้างนะฮะทางกองทัพณขณะนั้นก็ได้มอบหมายให้กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์มอบให้กับกรมทหารราบที่2รักษาพระองค์ในการจัดชุดชปกรลงไป สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ในการสร้างส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนก็เข้าใจ นะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเกือบทุกคน แต่มีบางคนอาจจะต้องการค่าเวรคืนมากขึ้นทางฝ่ายทหารทางจังหวัดปราจีนบุรี แม้กระทั่งพระภิกษุสงฆ์ก็มาช่วยกันเจรจาผ่านพ้นไปด้วยดี จนสามารถสร้างได้โดยความร่วมมือร่วมใจของทุกคนทุกฝ่าย
ผลแห่งพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมีโครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ ได้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงให้กับชาวจังหวัดปราจีนบุรีพัฒนาต่อยอดสร้างประโยชน์สุขอย่างยั่งยืน
นะครับต้องเรียนว่าประโยชน์ที่ได้รับนะครับอันแรกนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุทกภัย นะครับซึ่ง จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมีปัญหาอุทกภัยในทุกปี นะครับเมื่อได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดามาแล้วเนี่ยทำให้น้ำที่ส่วนหนึ่งที่จะไหลลงจากด้านบนนะครับลงไปสู่ด้านล่างที่ท่วมในเขตของเทศบาลตำบลเมืองเก่าที่กบินทร์บุรี นะครับก็ลดน้อยลงไป
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ ร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดนะครับโดยจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับโดยจังหวัดปราจีนบุรีเองเนี่ยได้ตั้งคณะอำนวยการและคณะทำงานในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เหล่านี้นะครับซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จตาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่แล้วเนี่ย ประชาชนและแล้วก็เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ
นอกจากนี้ยังเป็นแนวกันชนตามธรรมชาติหรือแนวป้องกันการบุกรุกทำลายพื้นที่ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติปางสีดาที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ
ทางกรมชลประทานได้สนับสนุนงบประมาณในการสร้างหน่วยพิทักษ์ให้กับอุทยาน2อุทยานทั้งอุทยานทับลานและอุทยานปางสีดานะครับเราได้เรือแล้วก็ได้สิ่งที่ใช้ในการลาดตระเวนเชิงคุณภาพรอบพื้นที่ทั้งหมดนะครับ
โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่แห่งสุดท้ายในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชภารกิจผสานพลังสร้างประโยชน์สุขสายน้ำของแผ่นดินที่ได้พระราชทานไว้สร้างความอยู่ดีกินดีเพื่อความมั่นคงของประชาชนและประเทศชาติสืบไป
ธงไตรรงค์ธงชาติไทยคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นชาติไทย โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมแห่งความรู้รักสามัคคี ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน และต่อไปอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ